บี เอฟ Gang Guy coming.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ เรามาแนะนำดิสอีกดิสหนึ่งนะครับ เป็นดิสของของผมเอง ถ้าสนใจติดต่อหรือว่าเป็นดิสของคอมมูอย่างเช่นแบบจุดรวมตัวเป็นดิสสร้างใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นี่ก็คือดิสนะครับ เข้ามาก็อย่างแรกเลย ขอความกรุณาให้อ่านกฎก่อนนะครับ กฎต่างๆ ก็มีไม่มากครับ ประมาณ ยี่สิบ ข้อก็กฎปกติทั่วไป ส่วนเราเข้ามาเสร็จปุ๊บ ให้เรากดรับยศตรงนี้นะครับ กดอีโมจิเพื่อรับยศ กดปุ๊บก็จะมีห้องโผล่ขึ้นมามากมายนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันในดิสได้นะครับ
นะโอ้กูไม่ได้มากระโชกพวกกูสร้างพวกกูสม พูดมากฟันมึงจะโยกมีคนขนมาทั้งหมดทั้งโคตรจะถมให้ ที่นี่มันที่พวกกูมันจะเกิดมึงต้องผ่านพวกกู อย่ามาหาว่ากูรังแกแค่เซลกูโชว์ให้เด็กแม่งดู พวกไหนไม่รู้ก็จอกจะฟังอีกทีก็รู้ก็จอกส่วนพวกกูน้ำจากกระเพาะที่เพียงแค่เสียพวกมึงก็ชอบวงกันนี้กูอยู่มานานไม่รู้กี่นานไม่รู้กี่ร้อนมึงมันแกงเมื่อวานซึ่งก็แค่เด็กเมื่อวานเซินพวกไหนไม่รู้ก็จอกจะฟังอีกทีก็รู้ก็จอกส่วนพวกกูน้ำจากกระเพาะที่เพียงแค่เสียพวกมึงก็ชอบวงกันนี้กูอยู่มานานไม่รู้กี่นานไม่รู้กี่ร้อนมึงมันแกงเมื่อวานซึ่งก็แค่ไอเด็กเมื่อวานซืนไอ้สัสมึงคิดว่าพวกมึงอันตรายแต่พวกมึงเจอมอนคิดไม้ปากกระสุนไปกระจุยกระจายยังไงก็โดนจะคิดร้ายมึงรู้ว่ากูต้องบอกมึงชิดซ้ายถ้าตอบผิดมึงโดนกูจับไปดัดนิสัยเลิกเอาจะหนีไปทางทิศไหนมึงมันไม่มีในฉากไอ้สัตว์พวกมึงไม่มีในฉากทำมาเล่นเป็นตัวประกอบไปเดินเสิร์ฟน้ำซะยังดีกว่าบอกพวกกูเป็นตัวตลกเดี๋ยวกูจะเดินเอาปืนไปตบศพพวกมึงมีกันกี่ศพกูจะเอาพวกเอาดินไปกบกูส่งมึงต่อให้ตาลากเออกำลังเสริมมึงก็เอาไม่ลงกูไม่หนีโกเจ็ตเลยชวนพวกกูไม่ตายพวกกูไม่ใช่คน บี เอฟ ราชาจักรพรรดิเวทมนต์พวกกูอยู่สูงกูจะเหยียบให้จมก็แกงมึงเหลี่ยมกูจะรับให้หมดมึงไม่ต้องหนาม บี เอฟ ไม่ใช่ลมเว้ย อย่าลุ้นดิ พวกมึงชอบปีนเกลียววะ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ ก็พวกไหนไม่รู้ก็จอกจะฟังอีกทีก็รู้ก็จอกส่วนพวกกูน้ำจากกระเพาะที่เพียงแค่เสียพวกมึงก็ชอบวงกันนี้กูอยู่มานานไม่รู้กี่นานไม่รู้กี่ร้อนมึงมันแกงเมื่อวานซึ่งก็แค่เด็กเมื่อวานเซินพวกไหนไม่รู้ก็จอกจะฟังอีกทีก็รู้ก็จอกส่วนพวกกูน้ำจากกระเพาะที่เพียงแค่เสีย